น่า
อันนี้ก็อีกกะละมังหนึ่งจะเห็นว่า
ตรงนี้ก็ได้เล่นตรงนี้
สองกะละมังและนี่กะละมังที่สอง
เล่นดินตรงนี้ก็ได้ครับ
ตัว เข้าฝักได้แล้วใหญ่ๆทั้งนั้น ยุบยิบยุบยิบยุบยิบเลย
เยอะเลย มีฝนด้วย
ตัวใหญ่ๆมันขึ้นมา อันนี้เป็น กากใยที่มันกินจนหมดแล้ว อาหารหมดแล้วต้องขุนอาหารตัวเล็กส่วนตัวใหญ่ก็จะเอาเข้าฝักแล้ว เอาเข้าฝักวันนี้พรุ่งนี้เนี่ยวันนี้ต้องเอา ลงกระมังอีกเพราะแม่พันธุ์ลงกระมังอีกก็เลยยังไม่ว่างตัวนี้มันเยอะมาก ก็เลยแบ่งงานทีละ ทีละงานก่อนเอาพ่อแม่พันธุ์ลงก่อน แล้วค่อยมาเก็บเอาพวกนี้เข้าฝัก